ครับผมพี่น้องสวัสดียามเย็นนะครับ เย็นวันศุกร์นะครับ ที่เขาอังคาร <laughs> อยู่ใกล้กับเขาอังคารอีกแล้วพี่น้องนะครับ ผมก็วันนี้อยู่ที่บ้านเจริญสุขตำบลเจริญสุขอำเภอเฉลิมพระเกียรติบุรีรัมย์พี่น้อง มาเก็บบรรยากาศครับ เก็บบรรยากาศก่อนที่เขาจะลงทำศึกพรุ่งนี้นะครับ ผมกับบัตร 400 พี่น้องทั้งแพแล้วก็ฝั่งนะครับ ผมเดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศพี่น้องใกล้ๆเขาหลังจากฝนตกเป็นยังไง แต่จริงๆช่วงนี้เขาอังคารเขาเก็บเห็ดเยอะมากครับผมแต่เราจะมาดูเรื่องปลาแล้วกันครับผมนี่แหละครับพี่น้องเขาอังคารครับ เขาอังคารนี่อยู่ไม่ไกลเท่าไหร่ครับผมนะครับ ก็จริงๆช่วงนี้เห็ดขึ้นเยอะมากนะครับอ่ะดูบรรยากาศครับบรรยากาศใกล้ๆเขาพี่น้องหลังจากฝนตกเสียงออดแอดออดแอดนะครับทั้งๆที่ยังไม่มืดนะครับผมโอ้ยทางนี้เหมือนจะมีน้ำมากกว่าแถวผมนะ <laughs> เพราะฝนเพิ่งตกเอ้ยพี่น้องดูด้วยครับบรรยากาศเขตนี้จะมีเขาใกล้ๆนู่นเขาพนมรุ้งครับดูอยู่นู่นพี่น้องเขาเยอะครับผมนะทางนี้ก็เขาเหมือนกันแหละครับ เขามาจากไหนก็ไม่รู้ครับ <laughs> สองคนเชียร์เทพี่น้องมาปักหลักปักฐานแล้วครับมาก่อฟงก่อไฟเตรียมเอ้ยเย็นนี้มีจวดไหมเย็นนี้มีจวดไหมนี่ <laughs> เอ้ยพี่น้องดูครับนี่เจ้าของนาแถวนี้เขาก็ปลูกเครื่องปรุงไว้ให้พร้อมครับผม <laughs> ดูครับข่าเหลืองพริกใบตองอะไรต่างๆโอ้ยดูครับตะคงตะไคร้เอ้ยเขาไม่กลัวหายบ่ปลูกอย่างนี้เนี่ยแต่คงไม่มีขโมยขโจรหรอกมั้งพี่น้องเพราะดูครับ อยู่ตามหัวไร่ปลายนาแต่ดูพริกนะครับ ลูกใหญ่จนสุกได้อ่ะเอ้ยถ้าอยู่แถวบ้านผมไม่ทันได้สุกหรอก <laughs> หายหมดต้นเอาพี่น้องดูครับเอ้ยเอาผู้คนก็เริ่มทยอยกันบางคนก็มานอนอยู่นี่ครับเห็นไหมพี่น้องเริ่มแล้วครับทางนู้นไม่รู้มาจากทางไหนแล้วครับผมกลางตรงกลางเต็นท์แล้วครับผมอ้าวนะครับดีไม่ดีแกตื่นตีสี่ตีห้าตื่นตีสี่ตีห้าไปเก็บเห็ดที่เขาอังคารก็ได้ช่วงเช้าอ่ะ <laughs> ก็มาถ่ายบรรยากาศนิดๆหน่อยๆพี่น้องก่อนที่จะลงกันนะครับ วันเสาร์ที่ 22 สิงหานะครับ 63 พี่น้องนะครับทีมงานหนุ่มก๊อตนะสีกุมารนี่ครับผมพี่น้องขนาดบอนะครับเขาบอกว่ามีไซส์ปลานิลใหญ่ๆแท้ครับเอ้ยนะครับเตรียมชุดเครื่องเสียงอะไรอยู่ฟากนู้นพี่น้องฝนตกครับดูทางเข้าก็จะลื่นปรื้ดลื่นปรื้ดกันหน่อย <laughs> มันมีตัวใหญ่บอลอยู่ตรงกลางผมเดินมาเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ครับผมพี่น้อง ดูครับนี่นะตอนนี้ก็คือเตรียมสู้ศึกได้แล้วครับ เพราะว่าแพอะไรก็จองกันเต็มหมดแล้วนะครับผม นี่พี่น้องดูครับ ฝั่งนี้ก็มีเต็มไปหมดครับพริกมีอะไรต่างๆ โอ้ย บรรยากาศเด้อพี่น้อง ก็รอติดตามครับ รอติดตามพี่น้องนะ เดี๋ยวมีคลิปสนุกๆ มันๆ ให้ได้ดูแน่ๆ นะครับ พรุ่งนี้ วันนี้ก็เอาบรรยากาศมาฝากกันเล็กๆ น้อยๆ นะครับ ว่าจะมีคลิปหว่านแหให้ได้ดูแท้ๆ พี่น้อง นี่ครับ เนื้อน้ำอยู่ประมาณ2 เมตร 50 ครับ 2 เมตร 50 พี่น้อง บ่ออยู่ประมาณสัก 4 ไร่น่าจะได้ครับ ประมาณ 4 ไร่หรือ 4 ไร่กว่า ก็โอเคพี่น้อง ผมเอามาฝากกันแค่นี้แหละครับ ผมรอติดตามได้เลยนะครับ